สวัสดีครับต้าเหนิงสอนเทรดนะครับ ก็คลิปนี้ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ เพราะว่า ผมไปดูประวัติการเทรดของเขามานะครับ สรุปว่าอาจารย์เขาโดนกิน stop ที่จุดคุ้มทุนตรงนี้นะครับ แล้วเขาก็เข้าใหม่นะครับที่ ตรงนี้นะครับ แล้วพอลงไปประมาณ สองร้อยหกสิบ จุดเขาก็ปิดทำกำไรไปนะครับ ก็ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูจุดเข้าของเขากันนะครับ เนี่ยครับจังหวะแรกนะครับ เราจะเห็นว่าเขาเข้าที่ปลายไส้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ราคาได้ทำการวิ่งลงมานะครับ แล้วก็เด้งกลับขึ้นมา กิน stop loss ที่จุดคุ้มทุนเขานะครับ แล้วทีนี้เราจะเห็นว่าเขาสร้างกรอบใหม่นะครับ นี่นะครับ เป็นกรอบนี้แทนนะครับ เห็นไหมครับ เขาอยู่ในกรอบนะครับ จะเห็นว่าสามแท่งนี้นะครับ เขาทำไส้ทางด้านบนเห็นไหมครับ เขาขึ้นมา test แนวต้านโซนนี้นะครับ แล้วเขาก็ไม่ผ่านนะครับ ต่อมาแท่ง สามสิบ นาทีแท่งล่าสุดแท่งนี้นะครับ เขาจ่อเบรกแนวรับโซนนี้นะครับ ข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับ เราจะเห็นว่าช่วงเวลาเป็นช่วงที่ตลาดนิวยอร์กเปิดนะครับ หลังจากที่แท่งนี้จบแท่งนะครับ ใน time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ เราก็จะเห็นว่าเขา bearish มา สี่ แท่งเลยนะครับ ตั้งแต่เขา fake out ตรงนี้นะครับ ผมคิดว่าจังหวะที่เขาเข้าก็คือแท่ง สามสิบ นาทีแท่งนี้จบแท่งนะครับ เพราะว่าตลาดนิวยอร์กเปิดนะครับ จะมีvolume เข้ามานะครับ ก็เป็นจุดเข้าบริเวณนี้นะครับ แต่จุดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ เราจะเห็นว่าเขาลงมาแล้วก็เด้งสองแท่งเห็นไหมครับ แล้วก็แดงนะครับ แล้วก็ลงต่อ พอเขาลงมาอีกใช่ไหมครับ เขาก็เด้งสองแท่งเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็แดงนะครับ แล้วก็ลงต่อนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะไป backtest อีกทีนึงนะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะมีนัยยะอยู่นะครับสำหรับจังหวะที่เขาลงเหมือนกันแบบนี้นะครับ ภายในวันเดียวนะครับ จะมีท่าเทรดของเขาท่าหนึ่งนะครับ ที่เป็นท่าแดงสลับเขียวหรือว่าเขียวสลับแดงนะครับ เห็นไหมครับ แดงเขียว แล้วก็แดงยาวลงมานะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็มาสลับเขียวนะครับ แล้วก็แดงแท่งนี้เตรียมเตรียมเข้าจังหวะ impulse โซนนี้นะครับหลังจากที่เบรกแท่งสีเขียวตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นจังหวะเข้าของเขานะครับ ผมคิดว่าเขาน่าจะดูกราฟมาเยอะแล้วก็มีประสบการณ์ที่สูงนะครับ ก็เลยทำให้เข้าที่โซนนี้ไปนะครับ หลังจากที่จบแท่งนะครับ บวกกับ volume ช่วง New York Session นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะไป backtest ดูนะครับสำหรับท่านี้นะครับ ส่วนวันนี้อาจารย์เขาโชว์เซียนอีกแล้วนะครับ เพราะว่าเขาเข้าไปไส้ตรงนี้ไปนะครับ แท่งนี้ยังไม่จบแท่งเลยครับ สามสิบ นาทีครับ แล้วก็ราคาวิ่งลงไปนะครับ ผมคิดว่าเขาน่าจะปิดโซนนี้นะครับ ทางด้านซ้ายมือเพราะว่ามีแนวรับนะครับ จังหวะนี้ยังไม่เข้าช่วง pre-London เลยนะครับ เนี่ยนะครับ เป็นช่วงประมาณครึ่งชั่วโมงก่อน pre-London นะครับ ผมคิดว่าเป็นเพราะช่วงเวลาด้วยนะครับ จะมีจังหวะเข้าของเขาอยู่นะครับ แต่อันนี้ผมยังยังแกะไม่ได้นะครับ ว่าทำไมเขาถึงเข้านะครับ เดี๋ยวถ้าผมไปหาเหตุผลมารองรับได้ เดี๋ยวผมจะมาอัดคลิปอธิบายให้ฟังนะครับ แต่ตอนนี้ผมยังไม่มั่นใจนะครับ ว่าทำไมเขาถึงเข้านะครับ มั่นใจแค่เรื่องเดียวคือเรื่อง เวลานะครับ เพราะว่าผมเคยไปแกะจุดเข้าของเขาช่วงปั้นพอร์ตนะครับ มีอยู่ สอง ครั้งที่เขาเข้าจังหวะแบบนี้นะครับ ก็คือเข้าก่อน Pre London Session นะครับ ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ แต่ว่าจังหวะเข้าของเขาตอนนั้น สี่ ชั่วโมงเขาจะเป็น doji นะครับ แท่งก่อนหน้าจะเป็น doji นะครับ แท่ง สี่ ชั่วโมงนะครับ แต่ว่าแท่งนี้เขาไม่ใช่ doji นะครับ ผมก็เลยกำลังพิจารณาอยู่นะครับ ว่าทำไมเขาถึงเข้านะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวผมมาอัดคลิปอธิบายให้ฟังอีกทีนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าผมขอบคุณครับ